ควรใช้ขมิ้นชันกับภาวะอะไรบ้าง 1. ภาวะเมตาบอลิกซินโดรม คือภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ความดันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง และอ้วน 2. ป้องกันหลอดเลือดแข็ง 3. ข้อเสื่อม ข้ออักเสบ 4. แผลในกระเพาะ กรดไหลย้อน 5. ป้องกันมะเร็ง 6. บำรุง ตับ ไต หัวใจ และระบบประสาท